โอ้ยน้อยเอ้ย ละนาง เอาขอบคุณหลานชายหลานไผ่เอาเงินมาแถมให้หมอลำหมอแคน
ประมาณ
ผู้ละร้อยผู้ละร้อย
2 ปีกว่าแล้วครับ
อายุเย็นเป็นสุขความเจ็บใจได้ความไข่ยายมี
2ปีเต็มๆแล้วครับ บ่ได้ออกงานเลย ครับสวัสดีครับผมชื่อนาย
เจ็บแข้งให้หายสาเด้อ เจ็บขาให้หายสิ้นถึงวิงเวียนสารบา
เอกราช ชนจิตนะครับชื่อเล่นชื่อ
ซุ่มโลกแปดซุ่มโลกเบาเบาหวานให้ยาเตียน
หมอแคนเบส ช่วงนี้นะครับ ก็ได้รับผล
บาเดนอ
กระทบอย่าง
ง
รุนแรงนะครับจาก โควิดนะครับ
นอ
งานที่รับไว้ก็
โอ้ยนอ
เขาก็ยกเลิกเบิดครับบ่ได้ไปฮอดงาน เปลี่ยน อาชีพมาเป็น เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขายนะครับ เลี้ยงปลาแหน่นะครับ แต่ละมื้อก็ได้รายได้ก็ ดีขึ้นมาแหน่จักหน่อยครับแต่ว่ามันก็บ่คือจั่งไป เล่นดนตรีครับ แต่ว่ามันก็
อืม
ไคแหน่อยู่ครับ ก็พออยู่พอกินอยู่ครับพอใช้อยู่ก็บ่ทุกข์บ่ยากดอกครับพออยู่พอกินอยู่ครับแต่ละมื้อก็ได้
อืม
คือช่วงโควิดนี่ผมก็ รับงานไว้หลายงานอยู่ครับ บางงานก็ได้ไปแหน่ บ่ได้ไปแหน่ก็มีครับเป็นบางงานก่อนที่โควิด ยังบ่ทันได้ระบาดก็ รับไว้ หลายงานอยู่ครับรับไว้หลายงานอยู่ นะครับเดือนหนึ่งนี่ก็สิประมาณ10กว่างาน20กว่างานนะครับเพราะว่ามันเทิง กลางวันแล้วก็กลางคืนนำนะครับ รู้สึกว่าก็ เสียใจอยู่นะครับจักหน่อยเพราะว่ามัน บ่ได้ไป ได้ ประสบการณ์ปานใดนะครับ ถือว่าผม เป่าแคนมานี่ประสบการณ์ก็ยังบ่ทันหลายครับก็อาศัยเรียนรู้ไปนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นถ่ายทอดมาเราก็ รับเอาครับบ่ว่ามีถิ้มมีปะมีปล่อยคือเรียนรู้ตลอดเวลานะครับ ปัญหามันก็คือว่ามันบ่ได้ไปโชว์ แล้วก็บ่ได้ ไปเผยแพร่วัฒนธรรม